สวัสดีครับเพื่อนๆ Udylure ทริปนี้ มานอนเขื่อนครับ ก็ ตอนนี้มาถึงสถานที่แล้ว ตรงนี้ก็ จะ เป็นเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งที่น่ามาครับ เดี๋ยวจะ ทำเรื่องขออนุญาตเข้าใช้สถานที่นะครับ ซึ่ง เราก็ต้อง ถ้ามาที่นี่นะครับ ก็ต้องเตรียม บัตรประชาชนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ ขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ เดี๋ยว ไปเดินเรื่องเอกสารก่อน ทำเอกสารเรียบร้อยครับ ขออนุญาต นอนคืนหนึ่ง เจ้าที่ที่นี่ก็เป็นกันเองดีครับ ไป เข้าไปข้างในกันดีกว่า มาถึงน้ำแล้วครับ เดี๋ยว เราช่วยกันขนของขนสัมภาระลงเรือแล้วก็ เตรียมไปตกปลาข้างในกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆ Udylure วันนี้ก็ เอาคัน กับรอกชุดใหม่มาเล่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไคอัส โอ้ปลาจิบ ไคอัสก็จะเป็นตัวเก่าและตัวใหม่เอามาเพื่อเปรียบเทียบว่าตัวเก่ากับตัวใหม่ต่างกันยังไง ก็คิดว่า น่าจะได้มีผลงานมั่งครับ ลองดูกันครับ ไปตกปลานี่แหละ งานเข้าครับ เจอครอกแล้วก็เจอช้าง เอาไงดีเนี่ย ครอกก็เจอช้างก็เจอ ไงเนี่ย ไหนละโอ้โหไม่กล้าตามด้วย เสียดายครับเจอคลอกแต่ว่าถ้าเรายังตามตีนะครับ จะเป็นการรบกวนช้างงั้นเราปล่อยผ่านดีกว่าฝูงนี้นะครับ ไปละ คือ ช้างเขาหากินบริเวณนี้เนี่ย ก็คือมันอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปกวนเนี่ยจะทำให้ เป็นการรบกวนเขา ปลาฝูงนี้ก็ เนาะ เราอย่าตามเลย ไปหาฝูงใหม่ดีกว่า โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว เตียว เตียว โอ้ยปลาไซส์นี้ โอ้ คลายเบรกแล้วนะครับ เพราะว่าปลามาใกล้เรือแล้วถ้าเราไม่คลายหลุดเห็นไหมครับหลุดเลยเฮ้ยหลุดเลยหลุดเลยเฮ้ย หลุด อะไรวะ อู้อะไรเนี่ยกระสูบหรือปลา โอ้โห ไอ้ยะ นี่แหละอย่างนี้หน่อย โอ้ ตามมา2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเลย โอ้ โอ้ต้องอย่างนี้สิ โอ้ลอกไข่อัดเอาอยู่ครับ เดี๋ยวดูปลาไซส์ไหน โถตามอยู่ 3 ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวนะ จะยอมไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ลูกคอก โอ้โหกระสูบยักษ์ โอ้ โหที่ตามมาโอ้ โห กระสูบยักษ์ โอ้ เดี๋ยวนะเล่นกัน โอ้โหกัดมันมาก เมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ มีไซส์ครับ พึ่งนะ โอ้ย เดี๋ยวให้เขายอมกัน โอ้โห ติดนินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ว้าว โอ้โห ดู กระสูบมันมาดักรอฉวย ไอเนี่ย รอฉวย โลก โอ้โหถึงว่า โดนหลายทีแล้วไม่โดนอ่ะ ดูดิ โอ้โห มันสุดยอด วันนี้นะครับเทสไคอัส โอ้โหดูแล้วกระสูบไซส์นี้แบบ หายากมากเลยครับ ตัวนี้ ไคอัส151นะครับตัวนี้ตัวเก่าผมทำให้เพื่อนๆเห็นว่า รอกตัวเนี้ยอัดปลาไซส์แบบเนี้ย อัดได้ มันสุดยอด ตัวนี้2 โลไม่อยู่อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ชะโด เอากระสูบก็ยังได้ โอ้โห โอ้โห โอ้ สุดยอด ไคอัส151แล้วตัวนี้ครับคัน Black Seal เมื่อกี้อะ Black Seal นะครับ แทบหมด แต่ มันมากเอาอยู่ครับ เข้าไปเช็คชื่อก่อนครับเพราะว่าคืนนี้เราต้องนอนที่นู่น คืนนี้เราต้องนอนข้างบน ทุกคนต้องลงทะเบียนนะครับ อัน ชุดไอ้10 คนไหมครับ แขกหาไตหาครับพอดีผมมาซ่า ชัยบุญรอดครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้นะครับเป็นเขตอนุรักษ์ ก็รัศมีประมาณกิโลนึงครับ เว้นไม่ให้ตกปลาเลย ก็ของเราก็จะข้าม ตรงป้ายครับมันจะมีป้ายอยู่ พอเลยป้ายปุ๊บเราก็ตีได้ครับ ครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวไป ตั้งแคมป์กัน พรุ่งนี้ฮะ ได้ตัวหนึ่ง กระสูบผิดคิว ก็ วันนี้นะครับเทสรอกทั้ง2ตัวทั้ง ไคอัสตัวเก่าและก็ตัวใหม่ ตัวเดิมก็คือจะเป็น รอบธรรมดา ตัวใหม่นี่จะเป็น รอบ7ซึ่ง โดยคะแนนโดยรวมนะครับ เรื่องการตี ระยะตีเหมือนกันครับแต่ว่าอัตราทด ก็ ตัวนี้ก็จะดีกว่า ทีนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับเลือกว่าจะเอา อัตราทดไหนดีซึ่งวันนี้เห็นเลยว่า คือตีทั้งคู่ครับ แต่เผอิญ ตัวเก่าเป็นพระเอกวันนี้ก็ไม่แน่ครับพรุ่งนี้อาจจะ ได้ เล่นตัวใหม่ดู ปะ ตั้งแคมป์กันดีกว่า